สองร้อยห้าสิบ ท่านน่ะกรุณาทำเพื่อประเทศชาติสักครั้งอย่าให้เขาด่าได้ว่าเป็นขี้ข้าเผด็จการหมอพูดเอาไว้ก่อนเลยว่าถ้าพรรคไหนทำให้ขั้วอำนาจเดินเผด็จการกลับมาพรรคนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าบรรลัยแน่นอนสิบสี่ล้านเสียงในสี่สิบล้านเสียงถือว่าเป็นเสียงส่วนน้อยเราฟังเสร็จแล้วแบบอีหยังวะตรรกะอะไรวะคือแบบโอ้ละเนาะพ่อโกเด้นคืออยากจะ แต่มันออกอากาศไม่ได้ไง คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่าเบื่อมากเบื่อมากที่แบบว่า
อืม
คือมันอะไรกันนักกันหนาทำไมประชาธิปไตยประชาชนเลือกเสียงข้างมากแล้วมันไม่จบสักที
ค่ะ
มันเป็นประเทศเดียวในสากลโลกหรือเปล่าที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่คนสองร้อยห้าสิบคนต้องรับรองเสียงสี่สิบล้านเสียงของประชาชน
อืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบว่า คนสองร้อยห้าสิบคนต้องมานั่งรับรองถ้างั้นก็ไม่ต้องให้สี่สิบล้านคนห้าสิบล้านคนสี่สิบล้านคนเลือกเลยค่ะก็ให้สองร้อยห้าสิบคนนั้นแหละเลือกมันไปเลยก็คือไม่ต้องเรียกตัวเองว่าระบบประชาระบอบประชาธิปไตยให้เรียกตัวเองว่าเผด็จการในคราบเอาประชาธิปไตยมาแขวนป้ายข้างหน้าบ้านแค่นั้นก็พอ คือจริงๆจะต้องบอกว่าทางออกอะถ้าทางออกที่ที่ดีที่สุดของประเทศก็ต้องให้สวสองร้อยห้าสิบเสียงอะค่ะตระหนักว่านามสกุลคุณน่ะพวกคุณทั้งหลายหลายๆเนี่ยจะต้องอยู่ในแผ่นดินไทยไปอีกตามชั่วลูกชั่วหลานซึ่งให้มองหน้าลูกหลานดีๆนะคะท่านทั้งหมดสองร้อยห้าสิบท่านน่ะต้องมองให้มองหน้าลูกหลานดีๆว่าลูกหลานของท่านเนี่ยจะต้องใช้นามสกุลนี้ไปอีกขั้นต่ำกี่สิบปีฉะนั้นเนี่ยกรุณาทำเพื่อประเทศชาติสักครั้งจากที่ไม่เคยมีปรากฏว่ามีประโยชน์ เออใดๆเนี่ยมาสี่ปีอย่าให้เขาด่าได้ว่าเป็นขี้ข้าเผด็จการ ประชาชนเลือกมาจากสี่สิบล้านเสียงประชาชนเลือกมาแล้วในระบอบประชาธิปไตยการที่สวจะโหวตต้านเสียงของประชาชนและออกมาให้สัมภาษณ์บ้งๆว่าเป็นสวไม่ต้องฟังเสียงประชาชนก็ได้วันหนึ่งนามสกุลของคุณจะไม่มีที่ยืนอยู่บนแผ่นดินนี้ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายประชาชนก็จะชนะไม่ว่าจะยังไงประชาชนก็จะชนะแม้ว่าจะต้องเสียเลือดเสียเนื้อเสีย เวลาอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ายังไงสุดท้ายประชาชนจะชนะ แต่จะชนะยังไงถ้าชนะโดยการเสียหายโดยโดยโดยการต้องเสียเลือดเสียเนื้อหรือว่าต้องมีความแตกแยกในประเทศนั่นคือความรับผิดชอบของท่าน นั่นคือสิ่งที่ท่านทำให้มันเกิดในขณะที่ปากท่านบอกว่าไม่อยากให้เกิดความแตกแยกในประเทศนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่อยากให้เกิดความแตกแยกในประเทศนี้จริงๆไม่อยากให้เกิดความแตกแยกในแผ่นดินท่านก็จงยึดถือระบอบประชาธิปไตยเสียงส่วนใหญ่เขาว่าไงก็ว่าตามนั้นนั่นคือการไม่แตกแยกในแผ่นดินถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่าเอาตรรกะที่ว่า สี่สิบล้านเสียงเลือกก้าวไกลเลือกพิธาถึงแม้จะไม่ใช่คุณพิธาก็แล้วแต่เลือกใครก็แล้วแต่สิบสี่ล้านเสียงซึ่งเขาได้อันดับหนึ่ง สิบสี่ล้านเสียงในสี่สิบล้านเสียงถือว่าเป็นเสียงส่วนน้อย เราฟังเสร็จแล้วแบบอีหยังวะ ตรรกะอะไรวะ คือแบบ โอ้ละเนาะพ่อโกเด้นคืออยากจะ แต่มันออกอากาศไม่ได้ไง นั่นแหละคือ ใช้ตรรกะอะไรคะว่าอีกยี่สิบหกล้านเสียงเนี่ยคือเสียงส่วนใหญ่เสียงส่วนใหญ่ไม่ใช่เขาไม่เลือกคุณพิธาแต่เขาเลือกพรรคอื่นซึ่งกระจายไปเป็นสิบพรรคคุณอย่าลืม แล้วอย่างที่บอกว่าในในการที่บอกว่าเอ้ยเนี่ย สิบสี่ล้านเสียงเนี่ยไม่ใช่เสียงส่วนมากหรือแม้แต่พรรคที่สองที่บอกว่าคะแนนไม่ห่างกันเท่าไหร่คุณอย่าลืมนะสิบที่นั่งโอเคก้าวไกลได้หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดใช่ไหมคะ เพื่อไทยได้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สิบที่นั่งคือสามล้านกว่าเสียงสามล้านกว่าเสียงนี่คือสามเท่าของเสียงทั้งหมดที่ภูมิใจไทยไทยได้นะจ๊ะ ทั้งหมดคูณสามนี่คือส่วนต่างฉะนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับการที่เราได้ที่สองเราจะขอแบ่งถ้วย คุณเอาเหรียญทองไปเราแบ่งถ้วยอันนี้เนี่ยอาจจะต้องคุยกันอีกรอบหนึ่งแต่ว่าการที่สมัครสมานฉันท์แล้ว แบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วฟื้นฟูประชาธิปไตยเพราะตอนนี้ศัตรูของก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยศัตรูของเพื่อไทยไม่ใช่ก้าวไกลศัตรูของก้าวไกลและเพื่อไทยไม่ใช่ประชาชนแต่คือเผด็จการดังนั้นเนี่ยเอาเผด็จการออกก่อนเปลี่ยนรัฐธรรมนูญบ้งๆให้กลับมาอยู่ในระบอบประชาธิปไตยหลังจากนั้นค่อยค่อยทำอะไรก็ค่อยว่ากันเพราะว่าตอนนี้ประชาชนอยู่ถึงจุดต่ำที่สุดแล้วคุณไม่สามารถจะเหยียบย่ำศรัทธาของประชาชนไปได้มากกว่านี้อีกแล้วทั้งหมดเลยอันนี้ก็อยากจะฝากถึงพรรคแปดพรรคร่วมรัฐบาลนะคะว่า <coughs> ในในภาคประชาชนเนี่ยเราเราอยากเห็นประชาธิปไตยขับเคลื่อนเดินหน้าแล้วมันคือความหวังจริงๆของแปดพรรคร่วมรัฐบาลอันนี้คืออินมากเลยอินไปยันลูกคือบางครั้งนี่แบบ <laughs> อยากจะเก็บลูกไว้ที่บ้านก่อน <laughs> อยากจะเก็บท้องไว้ที่บ้านก่อนแล้วออกไปนิดนึงนะคะคือแต่จริงๆอันเนี้ยที่อยากให้เห็นประเทศเจริญอยากให้เห็นประชาธิปไตยเจริญเนี่ยไม่ใช่เพื่ออะไรก็เพื่อลูกที่จะเกิดมาเพื่อลูกหลานของของประเทศไทยของคนไทยนี่แหละค่ะ หมอมองว่านะคะอันนี้อันนี้คือพูดเอาไว้ก่อนเลยอันนี้วันนี้เราอัดยังไม่ได้เลือกประธานสภาหมอพูดเอาไว้ก่อนเลยว่าถ้าพรรคไหนทำให้ขั้วอำนาจเดินเผด็จการกลับมาพรรคนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าบรรลัยแน่นอนต้องพูดเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเก้าปีที่ผ่านมาคนไทย เกินไปแล้ว เกินเกินเบอร์ไปแล้วเกินเบอร์กับความอดทนคนไทยเป็นคนอดทนและลืมง่ายมากนะแต่มันเกินเบอร์ไปแล้วเราผ่านวิกฤตเศรษฐกิจเราผ่านวิกฤตโรคระบาดเราผ่านคนตายในบ้านคนตายข้างถนนเราผ่านวัคซีนประหลาดเราผ่านงบประมาณหน้ากากอนามัยประหลาดเราผ่านวิกฤตตรงนั้นมาหมอเชื่อไม่มีใครลืม นะคะเราผ่านแบบ เอส เอ็ม อี ตายเรียบเราผ่านการเยียวยาที่แบบเหมือนขอทานกระปิดกระปอยหนักมากอย่างกระท้องเสียเราผ่านจุดนี้มาเนี่ยแล้วการโกงกันมหาศาลการคอร์รัปชันมหาศาลภายใต้ชีวิตและความความฉุกเฉินของวิกฤตเราเห็นสันดาน ของกลุ่มอำนาจเก่าดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่เอาแม้แต่หนึ่งในสามของกลุ่มอำนาจเก่ากลับมา หมอเชื่อว่าบรรลัย สำหรับเพื่อไทยก้าวไกลเองอะค่ะจับมือกันไว้ ตอนนี้ external enemy อะค่ะเขาเรียกว่าศัตรูข้างนอกเนี่ยยังไม่จางฉะนั้นอย่าทำให้มันมี internal enemy จับกันไว้ก่อนเพื่อที่ตีข้างนอกแล้วข้างในเราค่อยสะสางกันเหมือนผัวเมียทะเลาะกันตอนนี้ตอนนี้เหมือนเหมือนสามีภรรยาทะเลาะกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาหลักก็คือเจ้าหนี้ข้างนอกมันกำลังอยู่กำลังบุกเข้ามาแล้วฉะนั้นเรารวมตัวกันแป๊บหนึ่งเพื่อ เพื่อต่อต้านมันแล้วเราค่อยมาว่ากันทีหลังคือสาสามีภรรยายังไงมันก็คุยกันได้นะคะอันนี้คือสิ่งที่อยากฝากส่วนสวอย่างที่อยากฝากค่ะคือพวกท่านกรุณาหนึ่งเลยนะคะทำง่ายๆเลยซึ่งนายของพวกท่านก็ไม่เคยทำก็คือเปิดคอมเมนต์ค่ะเปิดคอมเมนต์แล้วท่านจะได้รับรู้ความจริงแค่นะคะเข้าไปใน Facebook ดูตรง setting ดูตรง privacy แล้วก็เปิดคอมเมนต์แค่นั้นแหละแล้วท่านจะรู้ว่าตอนนี้สังคมอ่ะเขาเขาพูดถึงพวกท่านอย่างไรการที่คุณบอกว่าคุณงดออกเสียงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอ๋อฉันลอยตัวเหนือปัญหาฉันงดออกเสียงเพราะว่าสวไม่ควรจะเลือกตั้งนายกอยู่แล้วการที่คุณงดออกเสียงไม่ได้ทำให้ไม่ได้ทำให้การรับรองนายกใช้เสียงน้อยลง ฉะนั้นเนี่ยการที่คุณงดออกเสียงเท่ากับคุณยังส่งเสริมระบอบที่คุณก็พูดเองว่าสวไม่ควรจะเลือกนายกอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยควรจะคุณควรจะโหวตเลือกตามเสียงข้างมากของประชาชนแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าคุณโหวต ตามเสียงอยู่ข้างประชาชนแล้วแล้วมันจะเกิดการแตกแยกหมอต้องบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแตกแยกเสียงของประชาชนนั่นแหละค่ะหายนะของความแตกแยกในแผ่นดินจริงๆ